กับปูอ้อยตอนไหนอะ
อยากกินมากเลยเนี่ย
พี่อ้อยเห็นพี่อ้อยคงดีใจอะพี่
แม่อยากกินเหรอ เอาส่วนที่เหลือของเราไป
ไม่เป็นไรป้อง
วายตายแล้ว
ป้อง ป้องไม่เอาช้อนแล้วลูก
กินยังไม่เลิกอีกเหรอของหวานเนี่ยต้องไปต้องต้อง
ยังไง
ประตู
ยังไง ยังไงเรียกเรียก
พี่ปกปูอ้อยบอกให้มาบอกแม่ว่าอะไร
ตักไปให้ปู
ตักให้ปู
อ๋อตักปาก
เอามามาตักไปให้ปูอ่ะอ่ะตักไปให้ปูนะ
ให้ปู
ได้ได้ได้
เอาวันนี้ไปให้ปูดีกว่า
โอเค โอเค โอเค
อืมอืมปู่ชอบกินอันนู้นมากกว่า
โอเค
ปูชอบกินครีมป่ะ
ได้พี่แค่นั้นแหละไม่เยอะนะอ้ายที่รัก
อร่อย
อ่ะพี่ปกอ่ะ
เดี๋ยวเอาไปให้ปูนะ
ปูเปิดประตูให้หน่อยปูครับ
อ่ะโอ้โหปกน่ารักจริง
ปูครับกินข้าวเสร็จแล้วกินนี้ด้วยนะ
พูดนะนี่เขาก็ลูกแม่เขาบอกว่า
วันเกิดแม่
วันนี้ลืมบอกแม่ไปสุขสันต์วันเกิดนะ
เดี๋ยว
แล้วเขาก็ทำตาแบบกลุ้มกลิ่มมาก
ก็ดูสิป้องโหพ่อป้อมาถ่ายรูปหน่อยที่มันมันอะไรเนี่ยนะ
เฟอะมาก
อยู่นี่ไงเนี่ย
มันเฟอะมากเลย
จะไปล้างมือแล้ว
เอาไปไปไปปูพาไป
ป้องป้องป้อง
วุ่นวายไอ้วุ่นวาย
หันมองกล้องหน่อยดิ
ป้ามองพ่อก่อน
แลบลิ้นก่อนเร็ว
ว้ายไม่เอาเลย
ไม่รู้อะไรติดปาก
ไปไปนู่นไป อะไรติดปากเดี๋ยวเอาปูเอาออกไปไป
ไปให้ปูเช็ดให้
อ่าปูเอาออกไป